สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าน้ำปลาทิพรสฉลากสีเหลืองกับสลากสีชมพู ไม่ใช่รสสตรอเบอรี่นะคะ แตกต่างกันอย่างไรค่ะ วันนี้แม่น้องหาคำตอบมาให้นะคะ แตกต่างกันที่ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้นะคะ จึงสรุปได้ว่านะคะ น้ำปลาทิพรสขวดสีเหลืองคือน้ำปลาเกรด A ส่วนขวดสลากสีชมพูคือน้ำปลาเกรด B ค่ะ เพราะสีชมพูใช้ปลาน้อยกว่า เลยมีราคาที่ถูกกว่า แต่ข้อดีของขวดสีชมพูคือมีโซเดียมน้อยกว่านั่นเองค่ะ หลังจากที่เรารู้ที่มาที่ไปแล้วนะคะว่าสลากสีเหลืองและสีชมพูต่างกันอย่างไร เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติต่างกันขนาดไหนค่ะ อืม เค็มค่ะ สรุปนะคะ ความเค็มก็อาจจะต่างกันไม่เยอะนะคะ แต่ว่าขวดสีชมพูเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไตและต้องการลดปริมาณโซเดียมค่ะ ความหอมใกล้เคียงกันนะคะ สีสันก็ใกล้เคียงกันค่ะ